จดหมายเหตุกรุงศรี รู้หรือไม่ก่อนจะถึงยุคบอร์ดเกมที่กลายเป็นกิจกรรมฮิตอันดับต้นๆของเด็กไทยอย่างทุกวันนี้เราเคยมีบอร์ดเกมยอดนิยมของคนไทยมาก่อนแล้วนะครับเกมเศรษฐีไงล่ะครับเชื่อว่าหลายคนต้องเคยเล่นกันมาก่อนแน่นอนกระดานสี่เหลี่ยมแบบคลาสสิกแบ่งช่องเรียงรายพร้อมระบุชื่อสถานที่และจังหวัดต่างๆผู้เล่นต้องทอยลูกเต๋าเพื่อเดินทางใช้เงินกว้านซื้อที่ดินและคอยเก็บค่าเช่าจากคนอื่นที่มาตกช่องของเราจนในที่สุดผู้ที่มีเงินมากที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะสนุกมากๆเลยนะครับเกมเศรษฐีนี้นับเป็นบอร์ดเกมในยุคแรกๆที่มีผู้เล่นหลากหลายวัยตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่มักเล่นกันในยามพบปะสังสรรค์ในครอบครัวหรือกับเพื่อนฝูงที่เรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะได้เป็นอย่างดีนับได้ว่าเป็นเกมที่สร้างความทรงจำดีๆให้กับคนไทยหลายยุคหลายสมัยเลยทีเดียวครับกรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย